นี่คือภาพปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาชมได้ยาก เมื่อสายรุ้งและฟ้าผ่าเกิดขึ้นพร้อมๆกัน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัฐมินนิโซตาสหรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้ยังได้เกิดขึ้นขณะการแข่งขันเบสบอลระหว่างทีมมินเนโซตาทวินและทีมแอตแลนตาเบรฟที่สนามกีฬาทาร์เก็ตฟิลด์ในเมืองมินนิอาโปลิสด้วย โดยทีมมินเนโซตาทวินได้โพสต์ภาพลงในเว็บไซต์ X หรือ Twitter เขียนแคปชั่นว่าท้องฟ้าเบสบอล ซึ่งในภาพเราสามารถมองเห็นสายรุ้งขนาดใหญ่โค้งอยู่เหนือสนามกีฬา ในขณะที่สายฟ้าได้ฟาดลงมาบนท้องฟ้าที่พื้นหลังเป็นสีม่วงและแดง และโพสต์นี้ก็ได้กลายเป็นไวรัลในทันทีตามข้อมูลของแดนฮอลลี่ นักอุตุนิยมวิทยาของ บี บี ซี เคยระบุเอาไว้ว่า ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าพร้อมสายรุ้ง จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ในขณะที่ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่ และแสงแดดจะหักเหและสะท้อนกลับด้วยละอองน้ำ เขากล่าวไว้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าผู้ชมจะต้องอยู่ในตำแหน่ง ระหว่างพายุฝนฟ้าคะนองกับดวงอาทิตย์ โดยหันหลังให้ดวงอาทิตย์ทั้งนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐกำลังประสบกับสภาพอากาศเลวร้ายหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา โดยภูมิภาคนิวอิงแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐเพิ่งเผชิญกับฝนตกหนักและลูกเห็บ ขณะที่รัฐ阿拉สกาได้รับความเสียหายอย่างหนักจากดินถล่มที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาขณะที่ปัจจุบันมีผู้คนมากกว่า สี่สิบ ล้านคนได้รับคำเตือนเรื่องภัยความร้อนในแถบมิดเวสต์ของสหรัฐ โดยโรงเรียนมากกว่า หกสิบ แห่งในเมืองฟิลาเดลเฟียต้องปิดทำการก่อนเวลา เนื่องจากไม่มีระบบทำความเย็น ขณะที่โรงเรียนของรัฐบาลในนครชิคาโกได้ยกเลิกกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อปกป้องนักเรียนจากอากาศร้อนจัดผลการศึกษาที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม โดยวารสารของสมาคมการแพทย์อเมริกัน ยังพบว่าชาวอเมริกันเสียชีวิตจากความร้อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนสูงเป็นประวัติการณ์ ซึ่งสูงกว่าทุกปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง